ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ วิชาภาษาไทย ก็จะเป็นวิชาทักษะภาษานะคะ เล่มสีฟ้าๆนะคะ เป็นแบบฝึกหัดอีกหนึ่งเล่มเนาะ ตามในหนังสือนะคะ ก็ในบทที่หนึ่งอะค่ะนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ เอ่อ เนื้อเรื่องเนาะ แล้วก็เราจะได้ทำแบบฝึกหัด วิชาทักษะภาษาได้นะคะ อ่านในเล่มนี้ค่ะ นักเรียนเปิดไปนะคะ ไปดู อ่ะ ข้อแรกนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งค่ะ นะคะ ในหน้านี้นะคะ โจทย์บอกว่า ข้อหนึ่ง เขียนวงกลมล้อมรอบข้อที่เป็นคำตอบจากเรื่องน้ำใสนะคะ ก็คือในบทที่หนึ่งนั่นเองนะ ถ้านักเรียนได้อ่านแล้วนะคะ ก็ จะจะตอบคำถามได้เนาะนะคะ ก็จะเป็นคำถามง่ายๆค่ะ เช่นในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า ลักษณะของน้ำใสในวันที่ไปหาภูผา นะคะ ในวันที่ไปหาภูผาค่ะ น้ำใส มีลักษณะแล้วก็ท่าทางอย่างไรนะคะอ่ะข้าคิดว่าเป็นกอไก่ภาพนี้ใส่ชุดนักเรียนไป ก็ให้วงกลมที่กอไก่ ถ้าคิดว่าเป็นข้อขอไข่ นะคะ ภาพนี้ที่มัดมัดผมนะคะ ผมทรงน้ำพุอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถือกระติกนะคะ ทำท่าทำทางแบบนี้นะคะ คิดว่าใช่ก็วงกลมข้อที่ขอไข่ หรือคิดว่าเป็นข้อคอควายค่ะ ลักษณะท่าทางแบบนี้นะคะ ให้มันตรงกับในเนื้อเรื่องนะคะ ก็วงกลมที่ข้อคอควายนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ยากนะคะ หรือใครยังจำไม่ได้ก็ ย้อนกลับไปดูในบทที่หนึ่งของภาษาพาทีของเราก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองอ่ะ ข้อที่สองโจทย์คือ สิ่งที่น้ำใสทำเมื่อไก่ตกใจอ่าจำเหตุการณ์ได้ไหมคะ น้ำใสเข้าไปหาภูผาเนี่ยนะคะ มีลักษณะที่ไก่ตกใจน้ำใสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นให้นักเรียนสังเกตที่ภาพนะคะ ภาพกอไก่ ภาพขอไข่หรือภาพคอควายนะคะ คิดว่าเป็นกอไก่วงกลมกอไก่ คิดว่าเป็นภาพขอไข่ วงกลมขอไข่ คิดว่าเป็นคอควายก็วงกลมที่ข้อคอควายค่ะ ต่อไป ข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายในหน้านี้เลยนะคะ โจทย์บอกว่าข้อที่สามนะคะจำนวนของน้ำแข็งกดที่อยู่ในกระติกอ่าถ้านักเรียนอ่านเรื่องราวแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะรู้ล่ะว่า ในกระติกเนี่ยมีน้ำแข็งกดอยู่กี่อันนะคะ คิดว่าเป็นสองอัน วงกลมที่ข้อกอไก่ค่ะ คิดว่าเป็นสามอัน วงกลมที่ข้อขอไข่ หรือคิดว่าเป็นสามอัน วงกลมที่ข้อคอควายนะคะ อ่า เรียบร้อยหน้าที่หนึ่งนะคะ ง่ายๆ ลองทำดูนะคะ